สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ADV หนึ่งร้อยหกสิบ โฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นสีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สำหรับสีเขียวนะครับ อันนี้ผมรีวิวหลังการใช้งานพันโลแรกนะครับ ตอนนี้ไมล์ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโล ตรวจสภาพพันโลแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องเครื่องยนต์กันก่อนนะครับสำหรับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ คันนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Click หนึ่งร้อยหกสิบ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่ดูเหมือนว่า ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ top speed น้อยที่สุด แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยอาจจะน้อยเพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วมันมาในสายแบบของ อ่า ADV นะครับ มันไม่ได้เป็นแบบสายปราดเปรียวทรงสปอร์ตเท่าไหร่เนาะสำหรับใครที่ต้องการความหวือหวาในการบิดเนี่ยให้ปัดตกไปได้เลย เจ้าตัวนี้เนี่ยจะถามว่าขี่สบายไหมสำหรับผมเนี่ย หนึ่งพัน กิโลแรกเนี่ยปัญหาที่ผมเจอนะ เราจะมาพูดเรื่องการใช้งานนะครับ เราไม่ได้มารีวิวรถเนาะอ่ะมาเรื่องการใช้งานเนี่ยสำหรับเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนเนาะสำหรับเครื่องเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ปกติผมเคยขับคลิกร้อยหกสิบมาเอ้ยร้อยห้าสิบมาก่อนนะครับ ก็ อัตราเร่งเนี่ยผมคิดว่ามันพอๆกัน มันไม่ได้ทิ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปมากนะครับสำหรับเจ้าคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยกับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ผมคิดว่าอัตราเร่งเนี่ยมันพอๆกันเลย ไม่ได้ต่างกันกันมากนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นเบาะที่ ที่ทีแรกเนี่ยผมคิดว่าเจ้าคันนี้เนี่ย ผมคิดว่าเบาะเนี่ยมันมันดีกว่า คลิก แต่พอนั่งจริงๆไม่ต่างกันเลยนะครับ มีคนนั่งหลังเนี่ยสบายกว่า เพราะฉะนั้นทำไงผมจึงต้องไป ทำเบาะที่ยงนะครับร้านยง นี่นะครับ ยงห้วยขวาง ถามว่าเบาะทรงนี้เนี่ย ดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งเนาะแล้วก็มันจะมีเบาะทรงสปอร์ต อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยชอบหรือไม่ชอบยังไง แต่เบื้องต้นผมลองนั่งเบาะทรงสปอร์ตเนี่ยมันจะมีหมอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมอะเวลานั่งยืดขา มันติด มันนั่งไม่สบาย มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเบาะอันนี้เนี่ยทำอะไรไปบ้างก็นี่แหละครับ ต้องระเบิดโครงนะครับทำให้มันเตี้ยลงมาได้หน่อยนึงแล้วมีโฟมขึ้นมาอีกหน่อย แต่ข้างหลังเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังก็ยังนั่งสบายอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เครื่องไปแล้วนะครับ อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะสำหรับผมก็ยังปกติ การติดกล่องหลังสำหรับเจ้า ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ปี๊บหลังนะครับปี๊บหลัง ห้าสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ที่ติดมาเนี่ยบางคนเจออาการสั่น แต่ผมไม่ได้เจออาการสั่นนะครับ อาจจะเพราะว่าผมติด แหลกข้างนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วย มันก็เลย balance ได้ดีนะครับ บางคนเนี่ยติดไปแล้วหน้าส่ายสำหรับคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบที่ผมเคยติด rack ตัวเดียวกันเลยเนี่ย หมายถึงปี๊บตัวเดียวเนี่ยหน้าสั่นนะครับ มีอาการส่ายชัดเจน แต่คันนี้ผมไม่สั่นนะ ผมใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะเป็นประมาณนี้ ผมจะมาพูดเรื่องข้อควรระวังนะ ข้อควรระวัง ที่ใครออกมาแล้วไม่รู้จะเช็คอะไรยังไง อันนี้นะครับ บูทรองน็อตนะครับ หน้าปัดหน้าเนี่ยควรเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนเป็นแบบที่เป็นอ่าอย่างเงี้ยครับ เป็น เป็นน็อตนะครับ แล้วก็ยึดไปเลยนะครับ เป็นทองเหลืองเป็นอะไรก็ได้ ให้ยึดให้ให้มันไม่ใช่ยาง เพราะไม่งั้นมันจะหลุดง่ายนะครับ เท่าที่ดูเนาะ ก็ ประมาณนี้นะ รีวิว พันโลแรกยังไม่เจออะไรแปลกๆนะครับ ก็มีเสียงชุดข้างดังบ้างเล็กน้อยนะ เขาบอกว่าเป็นโรคประจำตัวนะครับ แล้วก็โช้ค อืม โช้ค โช้คเดิมเนี่ยเป็นของโชว่าไอสีทองทองอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่าโช้คเดิมเนี่ยมันไม่จบ มัน มันเจ็บก้นนะฮะ ถ้ามีคนซ้อนมันจะดีนิดนึง มันจะ อ่า ไม่กระแทกเกิน ผมก็เลยต้องไปเปลี่ยนเป็น อ่า ตัว วาย เอส เอส เนี่ยนะครับ อ่า นี่ตัว วาย เอส เอส เราก็เลยไปเปลี่ยนเป็น วาย เอส เอส ตัวรองท็อปนะครับ ก็เป็นตัว G Sport ราคาก็ประมาณ แปดพัน กดใน Shopee ได้ หกพันห้าร้อย นะครับ โดยประมาณนะ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็น ใส่เสริมเข้าไปให้มันดูมีเสน่ห์ เนาะ แล้วก็ บางคนนะครับ ตรงนี้ เนี่ย เขาไปกระแทกแล้วเครื่องแตกนะครับ ถ้าเรามีวิธีป้องกันเราก็หาตัว ชิวกันให้มันมันสักหน่อยได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ดูสีน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามเป็นตาแมวทองเหลือง อันนี้ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าซื้ออันนี้มาเนี่ยมันจะมีบูสต์ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะสั่น ที่แรกผมนึกว่าชุดข้างพัง แต่ไปไปมาๆเนี่ยมันไม่ได้ใส่ยางตรงนี้นะครับ มันก็เลยสั่น แล้วมันก็ไปตีไอ้เครื่องเนี่ยมันก็มีเสียงสั่น ที่แรกเราก็นึกว่าเครื่องเรามีปัญหา เนาะ พักเท้าก็โอเคดีไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็ ไม่มีอะไร ฝาน้ำมันก็เด้งปกติ อันนี้เราก็แต่งตามความสวยงามเนาะ ก็ไม่มีอะไร การ์ดแฮนด์ตัวนี้ใครอยากซื้อตามใช้ได้นะครับ มันก็จะติดตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าเวลามันโดนเนี่ยมันจะสั่น เราต้องตั้งองศาตรงนี้ไง ให้มันเท่ากัน เห็นไหม มันจะได้ balance แต่ว่าบางทีมันก็มาโดนตรงนี้บ้างนะครับ มันก็จะสั่น ทำให้เราต้องหาโฟมมาลองสักหน่อย นะครับ กระจกมองข้างสำหรับผมเดิมๆพอนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเลยก็คือ มือเบรกไม่ได้มีเบรกมือมาให้ เราก็เลยต้องซื้อตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อรุ่นนี้มาเนี่ย อย่างตัวเนี้ย กดปุ๊บ แล้วก็ล็อก หลังมันก็จะล็อกนะครับ เวลาจอดบนเนินบนอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ไม่ไหล นะ อ่า นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องแก้ นะครับ อ่า สีตรงนี้นะครับ ดูเหมือนพลาสติกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ แป๊บเดียวจางละ เนาะ อืม แต่นี้ก็ตะขอช่วยชีวิต เอาไว้หิ้วกงหิ้วแกง แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีไว้แล้วดีนะครับ ก็สามารถหิ้วอะไรได้ แล้วก็มีตุ๊กตาแฮนด์สำหรับคนที่ มันเตี้ยเกินมันอะไรก็ไปซื้อได้นะ MOTOWOLF ก็แก้ปัญหากันไป อันนี้ก็ติดเพื่อความสวยงาม บางทีมันโล่งเกินอ่ะ ผมคิดว่ามันโดนแดดแล้วมันอาจจะพังนะ ผมก็เลยไปซื้ออันนี้มาปิด ก็เป็นเสน่ห์การแต่งอีกแบบนึง แล้วก็มีชิว ชิวหน้า ถ้าล้างบ่อย ตรงเนี้ยตัวยกชิวเนี่ย มันจะฝืดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง แต่ว่าถ้ามันแน่นน่ะ จำไว้เลยนะ ดีกว่าหลวม ถ้าหลวมเมื่อไหร่นะ อื้อหือ ยาวเลย แก้ยาก แต่ถ้าแน่นอย่างน้อยๆ มันก็อยู่นะครับ มันไม่ ไม่สั่น พี่ๆหลาย หลายๆคนในกลุ่มเนี่ยมันสั่นนะ ก็ประมาณนี้ ผมก็ไปซื้อนี่มาตัวแต่ง ทำให้ของ เอ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ทำให้มันดึงง่ายขึ้นนะครับ อ่า ไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่าไหร่ อืม อันนี้เป็นชุดพลาสติกนะครับ แต่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็ถ้าใครใส่กันล้มนะครับ ประกับยางเนี่ยใส่ไว้กันกระแทกด้านหน้าได้นะ แต่ดีไซน์ก็อาจจะไม่สวย แต่สำหรับผมก็คิดว่ามันพอใช้ได้ แล้วก็ตรงนี้บางคนน่ะบอกว่าถ้าล้มแล้วเนี่ยมันจะ จะทำให้รถกระตุกนะ ถ้าติดอันเดียวอย่างนี้ผมคิดว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไม่ได้สองอันนะ ก็ติดติดไป เพราะว่าซื้อมาเกิน แล้วก็มันกันกระแทกตรงนี้ด้วย อย่างน้อยๆเวลาล้มกระแทกมาใช่ไหม ไอเนี่ยก็จะไม่ไปดันเฟรม เพราะว่าติดไอ้นี่อยู่ อ่า ประมาณนี้เลยที่ผมคิดไว้ เนาะ แล้วก็ อันนี้เรามาอะไร เรามาพูดถึงข้อเสียข้อดีแล้วก็พูดไปเรื่อย ตรงนี้นะครับ ผมต้องไปทำเพิ่มมานะ อันนี้ของ HUK Rider เพราะว่ามันติดอันนี้เกินไป มันติด ติดตรงเนี้ย เราอยากออกมาห่าง เราก็เลยต้องตีออกมา พันโลแรกไม่มีปัญหาอะไรครับ ปกติ หลังจากที่เราเปลี่ยนโช้คแล้วก็เรียบร้อย ดีขึ้นเยอะเลย เปลี่ยนเบาะก็ดีขึ้นเยอะ อันนี้ก็ระวังหลุด ก็หาอะไรมาแปะไว้ เพราะมันหลุดนะครับ และอันหนึ่งแพงด้วยนะ เป็นร้อยเลย อืม สปอตไลท์ไฟหน้าเดิมๆไม่พอนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสูงด้วย เราก็ต้องไปติดสปอตไลท์สักหกสิบวัตต์ขึ้นกำลังดีนะครับ อืม ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับคันนี้ ยู เอส บี อันนี้ก็ต้องพูดหน่อย เขาหลายๆคนในกลุ่มเนี่ย ยู เอส บี นี้เนี่ยมันชาร์จช้านะครับ ผมก็ใช้ power bank ไป แต่อนาคตเนี่ยถ้าเป็นไปได้อะ ถ้าเราไม่เจาะเปลี่ยนนะ เราก็ทำ power bank ลากขึ้นมาอีกสักอันหนึ่ง เอ้ย อ่า ที่ชาร์จไฟ ยู เอส บี อ่ะ เร็วๆดี ดีๆหน่อยขึ้นมาสักอันหนึ่ง เพราะว่าอันที่ติดรถมาไม่ดีกากนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆ อ่ะ ชึบ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ไปแล้วครับ ใครที่จะตัดสินใจซื้อ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าไม่รีบแล้วชอบทรงแบบนี้ แล้วชอบเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ซื้อเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่า พี ซี เอ็กซ์ โฉม สองพันยี่สิบห้า มันก็มีแค่จอ Road Sync นะครับ ถามว่าจอ Road Sync สวยไหมสวย แต่ว่าไอการ Road Sync อ่ะไม่ได้ใช้งานจริงหรอก เพราะว่า สู้มือถือไม่ได้หรอก มันไม่จบ การที่เรามามองไมล์แล้วเราจะมาดู จี พี เอส อ่ะ มันสู้ Google Map ไม่ได้อยู่แล้ว ใช้จอแยกน่าจะดีกว่า หรือใช้จากมือถือน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็พูดไปเพิ่มเติมสำหรับกล้องเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องไปติดที่รถ หาติดที่หมวกก็น่าจะดีกว่านะ ไม่ต้องไปยุ่งกับระบบไฟอะไรมันเยอะนะครับ อืม เดิมๆมันก็ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือแต่งทัวริงเต็มตัวแล้ว แต่ไม่ได้ ลกอุปกรณ์อื่นมาก เราแต่งไว้แค่แบบเนี้ย ให้มันเป็นทรงไว้เนาะ อ่ะ นี่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะ ใครที่อยากไปแต่งตามก็แต่งตามได้เลย สวยแบบนี้เนาะ ไปละ บ๊ายบาย